สุโรอัษยาดาสุรอัษยดาสุรอัษยดา,สสยด,าสสยดาเป็นบทบัญญัติมักกิยามี30อายะความหมายโดยสรุปของสุรอัษยดาสุรอัษยดาเป็นสุรรมักกิยาที่มีสภาพความคล้ายคลึงกับสุรรมักกิยาอื่นๆที่กล่าวถึงหลักการอากิดาของอิสลามคือการศรัทธาต่ออัลลอฮ์และวันประโลกต่อบรรดาคัมภีร์ต่อบรรดา,บบดารสูลต่อการฟื้นคืนชีพและการตอบแทน จุดมุ่งหมายหลักของซูรอห์มักกิยะในการดำเนินเรื่องก็คือการฟื้นคืนชีพหลังจากตายไปแล้วซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่พวกมุชริกีนโต้เถียงกันมากและถือเป็นข้ออ้างในการปฏิเสธท่านรอสุลลลอฮ์สลลลอฮุอะลฮฺวะซัลลัมซูรห์นี้ได้เริ่มด้วยการขจัดข้อสงสัยที่พวกมุชริกีนมีต่ออัลกุรอานซึ่งเป็นปาฏิหาริย์อันยิ่งใหญ่ของท่านรอสุลลลอฮ์สลลลอฮุอะลฮฺวะซัลลัมจึงเป็นเหตุให้มีการกล่าวหาและสงสัยว่า ท่านเป็นผู้ปั้นแต่งอัลกุรอานขึ้นมาเองทงั้งทั้งที่อายะห์ทั้งหลายก็เป็นที่ประจักษ์แจ้งในความหมายและหลักฐานดังนั้นซูร้อนี้จึงได้ตอบโต้ข้อกล่าวหาดังกล่าวด้วยหลักฐานอันชัดแจ้งซูร้อนี้กล่าวถึงหลักฐานต่างๆแห่งเดชานุภาพและเอกภาพด้วยการชี้แจงถึงร่องรอยแห่งเดชานุภาพของอัลลอฮ์ในหมู่จักรวาลทั้งหลายในชั้นฟ้าและแผ่นดินตามแบบฉบับของอัลกุรอานในการเบนความสนใจไปสู่พระผู้ทรงสร้าง ผู้ทรงเอกะผู้ทรงพิชิตอย่างเด็ดเดี่ยวจากนั้นอัลกุรอานได้กล่าวถึงความสงสัยแบบคนปัญญาอ่อนของพวกมุชริกีนในการปฏิเสธของพวกเขาต่อการฟื้นคืนชีพและการชุมนุมในวันกิยามะอัลกุรอานได้กล่าวตอบความสงสัยนั้นด้วยหลักฐานอันเด็ดขาดและชัดแจ้งจนกระทั่งพวกเขายอมรับในความปราชัยของพวกตนต่อหน้าหลักฐานสุร้อนนี้จบลงด้วยการกล่าวถึงวันแห่งการสอบสวน และสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงจัดเตรียมไว้ในวันนั้นแกบ่บรรดาผู้ศรัทธาผู้ยำเกรงคือความสุขสําราญอันถาวรในสว,นสวนสวรรค์อันหลากหลายและสิ่งที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้สําหรับบรรดาอาชญากรคือการลงโทษและการใส่โซ่ตรวนในนรกจะหันนำชื่อของสุรอสุรอนี้ถูกเรียกชื่อว่าสุรออัสซจดะเพราะพระองค์ทรงกล่าวถึงลักษณะของบรรดาผู้ศรัทธาผู้กระทําดี ซึ่งเมื่อพวกเขาได้ยินอายะอัลกุรอานุลการีมพวกเขาจะก้มลงสุยุดและสดุดีสรรเสริญแด่พระเจ้าของพวกเขาโดยที่พวกเขาไม่หยิ่งพยองสุนนะให้อ่านสุรห์นี้ในละหมาดฟัจวันศุกร์ท่านนาบีุมฮัมหมัดสอลลัลลอฮวะสัลลัมเคยอ่านในละหมาดฟัจของวันศุกร์สองสุระหคืออาลีฟลามมีมตันซีลและอัลอาตาอัล,ลัลอินซาน ส่วนใหญ่ของผู้ที่ไม่มีความรู้คิดว่าจุดมุ่งหมายในข้อแตกต่างของการละหมาดนี้คือมีการสุยุดเพิ่มขึ้นและเรียกกันว่าสุยุดของวันศุกร์เมื่อผู้ใดมิได้อ่านซุร้อนี้ก็ชอบที่จะให้อ่านซุร้อื่นที่มีสุยุดด้วยเหตุผลนี้อิหมัมบางท่านจึงไม่ชอบที่จะให้อ่านซุร้อนี้เป็นประจำในเช้าว,วันศุกร์เพื่อป้องกันความกังขาของผู้ที่ไม่รู้เชคคุลอิสลามอิบนุไตมิยะได้กล่าวไว้ว่า ความจริงการที่ท่านนาบีมูฮัมมัดสุลล,ลัลฮวะเลสลัมได้อ่านสุรหนี้ในเช้าวันศุกร์ก็เพราะว่าทั้งสองสุร้นนั้นประมวลไว้ด้วยสิ่งที่ได้เกิดขึ้นและจะเกิดขึ้นในวันนั้นสองสุร้นนั้นได้กล่าวคลุมถึงการสร้างอาดัมสภาพการของวันอาคีร์และการชุมนุมของปวงเบ่าทั้งหมดนั้นจะเกิดขึ้นในวันศุกร์การอ่านสุระนทั้งสองในวันนี้ก็เพื่อเตือนให้ประชาชาิรำลึกถึง สิ่งที่ได้เกิดขึ้นและจะเกิดขึ้นส่วนการสูยญดนั้นเป็นเพียงลักษณะต่อเนื่องมิใช่เป็นการเจาะจงจนกระทั่งทำให้ผู้ทำการละหมาดเจาะจงอ่านสุรหนี้เพื่อเป็นการสอดคล้องกันนี่คือลักษณะเฉพาะข้อหนึ่งของวันศุกร์ด้วยพระนามของอัลลอห์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ อลิมอิฟลามมีมจซีลุลกิตาบิลไรบฟีฮิมิรับบิลกาลามีนการประทานลงมาของคำพีนี้ไม่มีข้อสงสัยใดๆในนั้นจากพระเจ้าแห่งสากลโลก

แต่ว่าคำพีพนี้คือสัจธรรมจากพระเจ้าของเจ้าเพื่อเจ้าจะได้ตักเตือนกลุ่มชนหนึ่งที่ไม่ได้มีผู้ตักเตือนคนใดมาอย่างพวกเขาก่อนหน้าเจ้าเพื่อว่าพวกเขาจะได้อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องอัลลอฮัลลอัลอฮสาิ่ัสวรรคอและโลกและทุกสิี่อยูะอั้อนั้นในหกอันในหกวันลาก็สอะัลลั์ ลลล a h คือผู้ทรงสร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินและสิ่งที่อยู่ในระหว่างทั้งสองในเวลาหกวันแล้วพระองค์ทรงสถิตอยู่บนบันลังสำหรับพวกเจ้านั้นไม่มีผู้คุ้มครองและผู้ช่วยเหลืออื่นจากพระองค์และพวกเจ้ามีได้ใคร่ครวญบ้างดอกหรือ ยดดดบรลลออออออมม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 มินนสาาาุุจจฟกตพระองค์ทรงบริหารกิจการชั้นฟ้าสู่แผ่นดินแล้วมันจะขึ้นไปสู่พระองค์ในวันหนึ่งซึ่งกำหนดของมันเท่ากับหนึ่งพันปี ตาามที่พวกเจ้นับนั่นคือพระผู้ทรงรอบรู้สิ่งเร้นลับและเปิดเผยเป็นผู้ทรงอำนาจผู้ทรงเมตตาเสมอ ผู้ทรงทำให้ทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างมันให้ดีงามและพระองค์ทรงเริ่มการสร้างมนุษย์จากดิน um ja แล้วทรงให้การสืบตระกูลของมนุษย์มาจากน้ำอสุจิอันไร้ค่ามมวค ل ل แล้วทรงทำให้เขามีสัดส่วนที่สมบูรณ์และทรงเป่ารุกวิญญาณของพระองค์เข้าไปในเขาและทรงให้พวกเจ้าได้ยินและได้เห็นและให้มีจิตใจสติปัญญาส่วนน้อยเท่านั้นที่พวกเจ้าขอบคุณวากล ل ل د د และพวกเขากล่าวกันว่าเมื่อเราได้สลายตัวลงสู่ใต้ผืนแผ่นดินไปแล้วเราจะเกิดขึ้นมาใหม่กระนั้นหรือแต่พวกเขาปฏิเสธต่อการพบพระเจ้าของพวกเขา จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดมลักผู้ปลิดชีวิตผู้ได้รับมอบหมายเกี่ยวกับพวกท่านจะปลิดชีวิตของพวกท่านและพวกท่านจะถูกนำกลับไปยังพระเจ้าของพวกท่าน الْمُجْرِمُونَنَا عِنْدَ ال และถ้าเจ้าได้เห็นเมื่อผู้กระทำผิดทั้งหลายกม้มศีรษะของพวกเขาลงณนะที่พระเจ้าของพวกเขาพลางกล่าวว่าข้าแต่พระเจ้าของเราเราได้เห็นแล้ว เราได้ยินแล้วขอได้โปรดส่งเรากลับไปยังโลกดุนยาเพื่อเราจะได้กระทำความดีแท้จริงเราเป็นผู้มีความเชื่อมั่นแล้วณนะบัดนี้ว และถ้าเราประสงค์แน่นอนเราจะทำทุกชีวิตสู่แนวทางที่ถูกต้องของมันแต่ว่าคำสัญญาของข้าจะต้องสมจริงแน่นอนข้าจะให้นรกเต็มไปด้วยยินและมนุษย์รวมทั้งหมด,ดกมากกบบมมนนุคดออัน ดังนั้นพวกเจ้าชาวนรกจงลิ้มรสเถิดเนื่องด้วยพวกเจ้าได้ลืมการชุมนุมกันในวันนี้ของพวกเจ้าแท้จริงเราก็ลืมพวกเจ้าด้วยและพวกเจ้าจงลิ้มรสการลงโทษอย่างตลอดกาลตามที่พวกเจ้าได้กระทำไว้เถิดอบ هم هم แท้จริงบรรดาผู้ศรัทธาต่ออายะทั้งหลายของเรานั้นที่เมื่อพวกเขาถูกเตือนให้รำลึกถึงอายะพวกเขาก็จะก้มลงสุยุดและสดุดีสรรเสริญแด่พระเจ้าของเขาโดยที่พวกเขาไม่หยิ่งพยอง ت ت สี่ข้างของพวกเขาเคลื่อนห่างจากที่นอนพลางวิงวอนต่อพระเจ้าของพวกเขาด้วยความกลัวและความหวังและพวกเขาบริจาคสิ่งที่เราได้ให้เป็นเครื่องยังชีพแก่พวกเขา ฟลาตัลมุนัฟซุมมาอุคฟิยละฮุมมนกุรเติอายุนฟลาตัลมุนัฟซุมมาอุคฟิยละฮุมมนกุรติอายุนจะาอันบิมาคานูยะอมลูนดังนั้นจึงไม่มีชวิตใด,ดรู้สิ่งที่ถูกซ่อนไว้สำหรับพวกเขาให้เป็นที่รื่นรมแก่ส่ตา เป็นการตอบแทนในสิ่งที่พวกเขาได้กระทำไว้ดังนั้นผู้ศรัทธาจะเหมือนกับคนชั่วช้ากระนั้นหรือพวกเขาย่อไม่เท่าเทียมกันแน่ๆ มม ال ส่วนบรรดาผู้ศรัทธาและกระทำความดีทั้งหลายนั้นสำหรับพวกเขาคือสวนสวรรค์หลากหลายเป็นที่พำนักเตรียมไว้ตามที่พวกเขาได้กระทำไว้วอ่อลผู้รัทลรทัฮั كلما أرادوا أي يخرجوا منها أعيدوا فيها أعيدوا فيها وقيل لهم دوق و ا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون ل ส่วนบรรดาผู้ชั่วชานั้นที่พำนักของพวกเขาคือไฟนรกค,คราใดที่พวกเขาต้องการจะออกไปจากมันพวกเขาจะถูกบังคับ ให้เข้าไปในนั้นอีกและจะมีเสียงกล่าวแก่พวกเขาว่าจงลิ้มรสการลงโทษของไฟนรกซึ่งพวกท่านเคยปฏิเสธไม่เชื่อมันและแน่นอนเราจะให้พวกเขาได้ลิ้มรสการลงโทษอันใกล้ในโลกนี้ก่อนการลงโทษอันยิ่งใหญ่ในปรโลก เพื่อว่าพวกเขาจะกลับมาสำนึกผิดและผู้ใดเล่าจะอาธรรมยิ่งไปกว่าผู้ถูกเตือนให้รำลึกถึงอายะทั้งหลายของพระเจ้าของเขาแล้วเขาก็ผินหลังให้กับอายะเหล่านั้นแท้จริงเราเป็นผู้จองเวรบรรดาผู้กระทำผิด และโดยแน่นอนเราได้ให้คัมภีร์แก่มูซาดังนั้นเจ้ามูฮัมมัดอย่าอยู่ในการสงสัยต่อการพบมันและเราได้ทำให้มันคัมภีรอัตเต่รรอดเป็นแนวทางที่ถูกต้อง แกวงวานของอิสราเอลและเราได้จัดให้มีหัวหน้าจากพวกเขาเพื่อจะได้ชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องตามคำบัญชาของเราในเมื่อพวกเขามีความอดทนและพวกเขาเชื่อมั่นต่ออายะทั้งหลายของเรา อินรับบ ك หัวยฟสิลบน هم เยวม الق ยามติฟีมาคานูฟีฮียักษริฟูนแท้จริงพระเจ้าของเจ้าพระองค์จะทรงตัดสินระหว่างพวกเขาในวันกิยามะในสิ่งที่พวกเขาขัดแย้งกันในเรื่องนั้นอวลัมยัฒดิละหุมัมอาหลักนามินกบริฮิมมินัลกรูนยัมชูนฟีมสากินฮิม At, ยังมีเป็นที่ประจักษ์ชัดแก่พวกเขาดอกหรือว่ากี่มากน้อยแล้วที่เราได้ทำลายประชาชาติก่อนหน้าพวกเขาไปหลายชั่วศตวรรษโดยที่พวกเขากุฟฟาร์มักกะได้ไปพบเห็นมาในที่พำนักอาศัยของพวกเขาแท้จริงในการนี้ย่อมเป็นสัญญาณอย่างมากมายแล้วพวกเขา ยังไม่ยอมเชื่อฟังใครครวญอีกหรือ ا أ ى ي พวกเขาไม่เห็นดอกหรือว่า เราได้ให้น้ำไหลลงสู่พื้นดินที่แห้งล้งแล้วด้วยมันน้ำเราได้ให้พืชผลงอกเงยออกมาเพื่อประสุสัตของพวกเขาและตัวของพวกเขาเองได้กินจากมันแล้วพวกเขายังไม่เห็นอีกหรือและพวกเขากล่าวว่าเมื่อใดเล่าชัยชนะนี้จะเกิดขึ้นแก่พวกท่าน หากพวกท่านเป็นผู้ศักด์จริงรรจงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดวันแห่งชัยชนะนั้นการศรัทธาของบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาจะไม่อำนวยประโยชน์แก่พวกเขาเลยและพวกเขาก็จะไม่ถูกให้ยืดเวลาออกไป ดังนั้นจงผินหลังห่างออกจากพวกเขาเสียเถิดและจงคอยดูแท้จริงพวกเขาก็จะเป็นผู้คอยดู